สวัสดีค่ะ คุณราศีเมษ คุณราศีเมษดูดวงกัน เร็ว ดูดวงความรัก ช่วงเดือนธันวาคมนี้ทั้งเดือนเนี่ยคุณจะประสบพบเจอกับความรักชนิดไหน เดี๋ยวดิฉันขอเปิดหน่อยนะคะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนจำ เอ้ยไม่ใช่จำหน่าย <laughs> ตัวแทนการดูดวงของคุณราศีเมษในวันนี้ค่ะ ดิฉันจะตั้งจิตอธิษฐานดีๆค่ะว่าความรักของคุณ มันจะมีเรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าเที่ยงนี้แบบไหนอ่ะสับสามที คุณราศีเมษดิฉันขอเป็นตัวแทนณบัดนี้นะคะ ราศีของคุณความรักช่วงเดือนธันวาคมค่ะ จับไพ่ออกมาแล้ว มันมีความเข้าคู่เข้าใจกันเหลือเกินค่ะ เมื่อสักครู่ที่ฉันเปิดราศีตุลไปก็คือ ชีก็จะมีแบบการโดนหักอกมาแต่ก่อน เป็นคุณหรือเปล่าฮะคุณราศีเมษที่ไปหักอกเขา แต่เดี๋ยวช้าก่อน ความรักของคุณกับความรักของใครมันก็เป็นความรักคนละเรื่องกันนะคะ อ่า เดี๋ยวฉันขอเปิดไพ่ให้หมดครบ ครบทุกสิ่งอย่างนะคะ ถ้าอย่างไรเนี่ยรู้สึกว่า คู่ของคุณช่วงนี้มีการแปรเปลี่ยนไปนะ เข้าๆออกๆ ทำไม ทำไมเขาไปไปมาๆอย่างนี้ล่ะ อยู่ๆเขาจะไป อยู่ๆเขาจะมา เออ คุณจะรับสถานการณ์อย่างไร หัวใจของคุณที่แหลกเหลวช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นคะ ดิฉันขอหาสาเหตุ สาเหตุของความรักอัน อัน ไม่ได้ซับซ้อนนะ ความรักของคุณเนี่ย มันไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่รู้สึกว่า คุณพยายามเข้าไปอยู่ในวงจรของ ผู้หญิงคนหนึ่ง หรือผู้ชายคนหนึ่ง แต่อันตัวเขาเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับคุณ แล้วก็ เขากับคุณยังไม่ได้เป็นอะไรกัน เออเนี่ยอ่ะ ฉันสรุปให้เลยว่าเนี่ย เดี๋ยวสิ้นเดือนเนี้ย คุณอ่ะจะได้ผู้หญิงมาคนหนึ่ง ไม่ก็มาได้ผู้ชายมาคนหนึ่ง ซึ่งคุณจะตกหลุมรักกันเลย อืม รอก่อนละกัน ตกหลุมรักกัน อันนี้ ไพ่ของคุณราศีเมษดิฉันบอกตรงบทสรุปเนาะ คุณบทสรุปคือคุณจะเจอ เจอ เจอความรัก ความรักดีๆ สัก สัก สักหนึ่งดอกนะ ซึ่งอันตัวเขาอะ ก็รู้สึก happy กับคุณ และคุณสองคน ก็ happy กัน เออ happy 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 ending กัน เออ เฮ้ย เอาไงดีอะ ฉันจะมาเล่าต้นเรื่องเหรอเนี่ย อันนี้ อี พี สุดท้ายเลยนะ สรุปว่าคุณอะจะจบอย่างสวย จะแบบ ได้กลับมาแบบดู ดูแลใจกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมอะ อืม คุณราศีเมษช่วงนี้คุณ hurt hurt หนักมาก เป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะคนที่คุณคุยอยู่อะ เขาไปไปมามา เขามีความไม่ต่อเนื่อง เขารู้สึกจะ จะเหยียบเรือสองแคมอยู่ หรือว่าเขาจะ เมีอะไรบางอย่างที่ไม่สามารถจะมากับคุณได้เต็มตัว เออ ทั้งๆที่คุณก็ คุณ คุณมีเขาในใจอยู่คนเดียวนะ คือถ้าคนนี้เข้ามาคุณก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้สัมพันธ์กับใครอื่นเลย อ่า ตอนเนี้ยคุณเหมือนจะไป คุณกำลังอยู่ในศึกสงคราม คุณกำลังจะไปสู้รบปรบมือกับคู่แข่งอัน อันหล่อเหลา ไม่ก็ อ่า คู่แข่งที่อยู่ในไลน์ของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ย หรืออยู่ใน อยู่ใน member ของหล่อนอยู่แล้วเงี้ย ก็คือสรุปนะ คู่คุณอาจจะเป็นคนที่มี มีรักเยอะอยู่แล้ว หรือว่ามีคนคุยเยอะอยู่แล้ว ซึ่งอันตัวคุณเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน้อย แต่ช่วงนี้ทำไมคุณเหมือนโดน โดนเสียบแทงอย่างเงี้ย จิตใจของคุณเรื่องความรักก็คือแบบไม่โอเค เออ คุณไม่โอเค เพราะเขาไม่มา เขาไม่มาหา เออ อะ เป็นความแบบเอาแต่ใจหรือเปล่า ไม่นะ เพราะว่าอะไร คุณ คุณสู้หนักมากอะ ช่วงนี้คุณก็สู้หนักมาก คุณก็ถือว่าทุกข์อะ ทุกข์ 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 ทุกข์กับ ทุกข์กับใครคนหนึ่งอยู่ กำลังแบบ คุณกำลังจะ กำลังอยู่ใน ในภาวะของการที่จะแหวกว่ายอะ ออกจากน้ำที่เชี่ยวกราดอยู่อะ ตอนเนี้ย คุณกำลังใช้พลัง พลังใจ พลังกายอะ ทั้งๆที่ เอิ่ม มันไม่ได้มีปัญหาอะไรร้ายแรงนะ แต่ว่าความต่อเนื่องมันไม่มี คู่ของคุณมันไม่มีความแบบ ความต่อเนื่องอะ อืม มันเหมือนว่า ถ้าคุณ ถ้า อืม มันเหมือนว่าความรักมันไม่ได้แบบกำลังเดินไปด้วยกันน่ะ มันเหมือนคุณกำลังทำคนเดียวอะ ทำอยู่ฝ่ายเดียวอะ เออ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งตรงเนี้ยดิฉันอยากให้ อยากให้การ การแก้ปัญหาของคุณคือการ คือการไม่ อืม คือ คือทำไมเปิดไพ่ออกมาดิฉันมองว่าคุณราศีเมษคุณเป็นผู้ชายอะ เออ ดิฉันกำลังทายให้ผู้ชายคนหนึ่งอยู่ยังไงไม่รู้อะ เหมือนว่าหัวใจตอนนี้คุณแหลกสลายอะ เออ คุณ คุณก็ไม่ได้โดนทิ้งหรืออะไรอะ แต่รู้สึกว่าคุณ พอพูดถึงความรักอะ เออ เธอความรักเป็นไงบ้างเงี้ย ไม่โอเคว่ะ เออ ทั้งๆที่ก็มีคนอยู่ข้างกายนะ ทั้งที่คนนั้นเขาก็อยู่กับคุณนะ ทั้งๆที่คนนั้นเขาก็เรียกคุณว่าแฟนนะ แต่คุณก็แค่พูดว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ มันก็เพราะว่าช่วงนี้คุณงองงแงงแงงกันน่ะ งองงแงงแงงเป็นเรื่องของทางฝ่ายคู่รักของคุณน่ะ เขา เขา เขาดู เขาดูแบบ เขาดูไม่คงที่อ่ะ เหมือนทำให้คุณไม่มั่นคงอ่ะ เออ ตรงนี้คุณก็เลยพยายามที่จะหยิบยื่นตัวเองอ่ะ เข้าไปในชีวิตเขาบ่อยๆ หยิบยื่นตัวเองเข้าไปหาเขา เข้าไปเจอเขา ทั้งๆที่บางทีเขาก็อาจจะอยาก เออ อยากเป็นตัวของ ของเขาเองอะ อะ ตรงนี้ดิฉันไม่ได้เปิดไพ่ คู่ของคุณโดยลึกๆนะว่ามันเพราะอะไร แต่ว่าเพราะเขามาไม่สม่ำเสมอมากกว่า แต่เป็นเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึก เหนื่อยกับการแหวกว่าย เหนื่อยกับการต่อสู้ เหนื่อยกับการที่จะนัดเจอ หรือว่า ไป ไป อืม ไป ไปให้ความ ความอะไรดีล่ะ เหมือนคุณกำลังเล่นเกมอะ ตอนนี้กำลัง กำลังดำเนินไปอยู่ระหว่างทางที่ว่า อืม มัน มันไม่ได้เป็นการถึงขั้นต่อสู้ในด้านความรักนะ แต่คุณเหนื่อยๆอะ เหนื่อยๆเฉยๆอะ อืม คุณก็อยากจะ เอาวะ ฉันจะเป็นอิสระ ฉันจะเป็น อิสระทาง อิสระดีไหม ช่วงนี้คุณกำลังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่อะ คุณกำลังอยากจะ อยากจะเป็นอิสระ อยากจะถอดร่างตัวเองออกมา อยากจะแบบ เอาตัวเองออกมาแล้ว แล้วลองไปนั่งมองสถานการณ์ความรักของคุณว่า เออ มัน มันจะเอาอย่างนี้จริงๆเหรอ นี่ นี่คือความรักที่ฉัน ที่ฉัน ที่ฉันมีจริงๆเหรอ เออ จริงๆแล้วฉันก็ไม่เคยตกเป็นเหยื่อแบบนี้เลยนะ ฉันไม่เคยตกเป็นเหยื่อหัวใจแบบนี้เลย ทำไมต้องมาเจออย่างนี้ แล้วก็ มีการคิดอ่านวางแผน จริงๆคุณก็ไม่ได้อยากจะเลิกลาหรือว่า อยากจะ ทิ้ง ทิ้งคู่ของคุณไปหรอก แต่ว่าคุณน่ะก็อยากจะมานั่ง นั่งทำความเข้าใจกับตัวเองอะว่า ว่า ว่าถ้าจะไปต่อหรือว่าถ้าจะให้มันดีกว่านี้ เราควรจะทำยังไง ช่วงธันวาคมนี้รู้สึกว่าคุณกำลังหาทางออกด้วยกัน ด้วยการค้นหาสัจธรรมบางอย่างอะ อ่า คุณจะไปเจอสัจธรรมนี้ อาจจะอยู่ในหนังสือแปลบางเล่ม อาจจะอยู่ใน ฝา ข้าง <chuckles> ฝาในห้องน้ำ ฝา ฝาประตู หรือว่าสัจธรรมหลังรถ เออ คุณจะ ฉันจะเจออะ อยู่ๆตาคุณก็จะไปเห็นน่ะ หรือหูคุณก็จะดันไปได้ยินน่ะ สัจธรรมของชีวิตอันหนึ่ง แล้วคราวนี้มันจะปลดปริ้งเลย ปริ้งเลยคุณราศีเมษ คุณจะ คุณจะกลายเป็นแบบ คนรักใหม่อ่ะ คือ คือคุณอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือไม่มีคู่ แต่คุณจะเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นแบบ นัก นักบริหารความรักแบบ แบบมีความสุขอะ แล้วมันไม่ใช่คุณคนเดียวนะ หลังจากเนี้ย หลังจากว่าที่คุณจะผ่านเหตุการณ์ที่คุณจะแบบรู้สึก hurt hurt อะ รู้สึกไม่โอเคกับตอนนี้ชีวิตคู่ฉันยังไง แล้วเราไปหา หา คุณก็นั่งคิดอยู่อะว่า เอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ เกิดอะไรขึ้นกับฉัน เอ่อ นั่งดีดกีตาร์ดูสิ ดีดไปดีดมา เฮ้ย เจอท่อนเพลง นี่เลย ชีวิตดู เอ่อ ฉัน จำเป็นจะต้องถอย ฉันจำเป็นจะต้องไป ฉันจำเป็นจะต้องคิดยังไง มัน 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 มันจะเจอแนวทางอะไรแบบปิ๊งปิ๊งอะ ปิ๊งปิ๊งอย่างหนึ่ง แต่ว่าบอกปิ๊งปิ๊งในขั้นนี้ก็คือแบบ มันคือสัจธรรมอะ ชีวิตอะ เออ แล้วคุณจะเปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเองกลายเป็น กลายเป็นแบบคนของ คนของพระเจ้าเลยอะ คุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนของ ถ้าเป็นดาราก็คือเป็นแบบ อืม คนที่อยู่บนเวทีอะ ที่จะมีคนรักเยอะๆอะ ดิฉันก็ขอบอกเลยว่าทุกคนก็จะรักคุณ อืม แล้วถ้าคุณคิดว่าตอนเนี้ยคนที่คุณคุยอยู่ด้วยเนี่ย เขาจะลงเอยเอยกับคุณไหมอะ ลงเอยนะ ในเดือนธันวาเนี้ย คุณไม่ต้องกังวล บาง บางอย่างอ่ะ มันไม่ได้สิ่ง ไม่ ความรักของคุณไม่ใช่ความรู้สึกวิตกกังวลอะไร แต่มันแค่อาจจะเป็นการเพิ่งหยิบยื่นความรักและการต่อสู้หรือว่าเป็นสเตจของการคุย การแลกเปลี่ยนการ เอิ่ม ฝ่าฟันน่ะ การทำให้เขาเห็นว่า เออ มีความจริงใจเข้าแลกอ่ะ เออ แล้วก็คุณก็จะนั่งอยู่ในฐานะที่ว่า อืม เป็นความ เป็น เป็นตัวจริงๆของเขาอ่ะ ไม่ใช่มาแบบ ไม่ได้มาแบบหลอกล่อ ไม่ ไม่ได้มาแบบ แบบ แบบไงเดีย แบบ แบบปัด แบบปัด แบบปัดอ่ะ คุณมาจริงๆนะ คุณตั้งใจมา แล้วคุณก็แสดงตัวตนอ่ะ จน จน จนมันเกิด มันเกิดว่าคุณเป็นคนที่ คุณทุกคนจะมารักอ่ะ ได้ยังไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ตรงนี้อ่ะ อยากจะได้แชร์ประสบการณ์จัง คือตรงนี้อยากฟังประสบการณ์จากราศีเมษหลายๆท่านเลยนะว่า ถ้าคุณผ่านตรงนี้ หรือคุณอยู่ในห้วงของการต่อสู้อะไรบางอย่าง การพบเจอ เอ่อ คนรักที่ไม่ คนรักที่เหมือนจะไม่ ยังไม่พร้อมที่จะมากับคุณน่ะ เขาอาจจะหายหายมามาติดติดต่อต่อ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว อ่ะ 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 พอคุณได้ ได้หาคร่ำวอด คร่ำวอดใน ในเรื่องความรักดีๆ หรือว่าคุณศึกษาดีๆ ว่าคู่ของคุณเนี่ย น่าจะชอบอะไร ถ้าจะเอาชนะใจหล่อนได้เนี่ย ควรจะ ควรจะใช้อะไร เออ เขา เขาเคยบอกไหมว่าเขา เขาปรารถนาอะไร คุณ คุณลองเปิดใจให้มัน ให้มันให้มันเป็นอิสระ ให้มันเป็นเสรีอะให้มันไม่ใช่ตัวของตัวคุณอะเหมือนว่าคุณแบบเสกตัวเองเข้าไปใน ในละครเรื่องหนึ่งแล้วคุณก็แปลงกายแบบปั๊ว อ่ะเดี๋ยวผมจะกลายเป็น บาร์เทนเดอร์ให้คุณ นะลองลองดูซิว่าคุณอยากได้อะไรครับคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออ หลังจากนั้นก็กลายเป็นว่าเขารักคุณเลยว่ะ เขาเขากลายเป็นแบบมามามาเปลี่ยนมาเป็นชอบคุณไปเลยอะแล้วก็อยากลงเอยกับคุณไปเลยอะ ลองไปดูตรงนี้ดูว่าคุณจะไปเจอกับคำแนะนำอะไรเนาะทั้งในโลกจริงโลกโซเชียลโลกของธรรมชาติและโลกของ เอ่อความจริงเนี่ยคุณจะเจอ เจอสัจธรรมอะไรบางอย่างแล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่ทุกคนเนี่ย จะหันมาให้ความรักจะหันมาสนใจแล้วก็ แปลกจากมามาไปไปกลายมาเป็นประจำทางเลยค่ะอุ้ยกลายมาเป็นประจำเลยค่ะประจำค่ะ fix course fix ไปเลยอะค่ะเขาจะ fix กับคุณเลยค่ะเขาจะไม่แบบ มามาหายหายค่ะรับรองนะ มาแน่นอนแต่ช่วงนี้คุณก็ ศึกษา ศึกษาหน่อยคุณเมธคุณอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยละเอียดกับความรักนักคุณอาจจะใช้ ความรู้สึก ความรู้สึกของความรักแบบห้วนๆอ่ะมันอาจจะไม่ห้วนอย่างที่คุณคิดก็ได้มันจะต้องแต่การ การเรียนรู้ประสบการณ์และ การใช้แบบวิทยายุทธแบบ แนบเนียนอะซึ่งบางทีตรงนี้บางทีส่วนตัวคุณคุณอาจจะไม่มีคุณอาจจะต้องไปลองฟังคนอื่นดู อยากจะไปหายูทูบเบอร์คนอื่นที่เขามีประสบการณ์น่ะลองไปไปฟังลองทำตามที่เขาแนะนำดูมันมันอาจจะไม่ใช่ตัวคุณนะแต่มันอาจจะเป็นความจริงก็ได้ที่ ที่อีกฝ่ายเขาต้องการอ่ะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะคุณก็ไปดูไปศึกษาหน่อยถ้าคุณอยากได้เขาหรือว่าคุณอยากอยากเริ่มบทสนทนา ที่คุณ อืมมันไม่ใช่ตัวคุณหรอกแต่ว่าคุณก็อยากจะ เริ่มบทสนทนากับเขาอะทำให้เขาสนใจอะ เออแล้วเราก็จะไม่ได้เป็นคนที่แบบเจ็บปวดรวดร้าวในเรื่องความรัก อีกแล้วอืมต่อจากนี้คุณจะเป็นนักรักที่ มีความสุขแล้วเขาก็ทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยไม่ใช่ตัวคุณเองอืม happy ending นะคะธันวาคมนี้เมื่อไหร่ที่คุณจะ happy คุณก็ คอมเมนต์มานะคะขอบคุณมากค่ะคุณราศี เมษ เมษที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณค่ะ